เล่าประสบการณ์ตอนที่ผมไปทำงานอยู่ที่โรงภาพยนตร์นะฮะ สวัสดีครับผมก๊องชวัตสุขนะครับผมหรือก๊องนักพากย์เป็นแฟนกันเมะคนนี้นะฮะ ครั้งหนึ่งนะฮะ ได้ไปทำงาน เป็นพนักงานบริการอยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โลตัสพิบูลมังสาหารเนี่ย นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่า ผมอะ มีความฝันอย่างหนึ่งคือ นอกจากจะเป็นแบบอยู่ในวงการบันเทิงละ อันนี้ก็เป็นวงการบันเทิงอย่างหนึ่งนะ เวลาเขาเอาหนังมาฉายอะไรเงี้ย สิ่งแรกที่เขาจะเอามาฉายก่อนเลยก็คือที่โรงภาพยนตร์ การได้มาทำงานที่มันคือความฝันละเป็นดีใจอย่างหนึ่ง ตอนเด็กผมชอบ เห็นชอบดูงานฉีกตั๋วอะไรฉีกหางตั๋ว ชอบ พอได้มาทำเองโอ้โหฟิน ฟินมากๆนะฮะฟินมากๆนะฮะ รับชมภาพยนตร์ให้สนุกนะครับผมนะฮะอะไรเงี้ยผมชอบพูดอย่างเงี้ย ดูหนังให้สนุกนะครับ ก็ดีนะฮะ คือได้ทำ ฉีกตั๋วอะไรพวกนี้ ก็ ที่โรงภาพยนตร์ทำความสะอาดโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ย ปกติเวลาทำความสะอาดกวาดกวาดอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบ แต่การมาทำงานโรงภาพยนตร์เนี่ย มันชอบตรงที่ มัน นอกจาก กวาดโรงแล้ว คือคนจะไม่ค่อยชอบดู end credit เท่าไหร่หรอก แต่ผมชอบฟังเพลงจาก end credit อะไรเงี้ยฟังแล้วมันเพลินๆอะไรเงี้ยฟัง ลูปอะไรเงี้ยแล้วก็กวาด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 แล้วก็เคลียร์โรง จะชอบอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ พี่ๆพนักงานเขาใจดีมาก เขาพูดเพราะมาก เขามีความเป็น friendly ซึ่งผมชอบตรงนี้ ชอบการทำงานแบบนี้มากนะฮะ นะครับ เรื่องราวดีๆก็ผ่านไปแล้ว เรื่องราว ฮาๆก็มี นะครับผม จะเห็นใช่ไหมว่าผมไม่ค่อย วันนี้ที่ผมอัดคลิปนี้ไม่ใส่แว่น นะครับผม เหตุเกิดเมื่อวัน เสาร์ เหตุเกิดเมื่อวันเสาร์นะฮะ กำลังเคลียร์โรงอยู่กำลังทำความสะอาดโรงอยู่ นะฮะ ด้วยผมตา เลยแว่นตกลงพื้น แว่นนี้ก็อายุอานามก็ประมาณปีหนึ่งละนะฮะปีหนึ่งละ ก็ เรียบร้อยนะครับผม นี่นะฮะ แป๊บนึงนะ นี่ สะท้อนจะเห็นอ่ะอันนี้สะท้อนใช่ไหม อีกอันหนึ่งไม่สะท้อนนี่ นะฮะ แว่นหลุด เลนหายข้างหนึ่ง นะครับผม เลนหายข้างหนึ่งแล้วหาไม่เจอด้วยแสดงว่าน่าจะหายไปกับถังขยะแล้วล่ะนะครับผม นี่ก็เรื่องฮาๆแต่ถามว่าเรื่อง ไม่ดีมีไหมก็มี ก็ในช่วงที่กำลังเคลียร์โรงอะไรเงี้ย ไม่ได้เกี่ยวกับพนักงานนะ ก็เกี่ยวกับคนดูในโรงเนี่ยแหละ อาจจะด้วยความตรวจไม่เรียบร้อยด้วย ก็เลยเจอสิ่งที่เรียกว่า ของนอกโรง ของกินนอกโรงนะ ที่โรงภาพยนตร์จะมีกฎอย่างหนึ่งคือห้ามเอาของข้างนอกมาเข้ามากินข้างใน แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ฝรั่ง ผลไม้ ฝรั่งผลไม้อะ ที่ปอกอะไรเสร็จสับละ สับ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 แล้วมีถุงพริกเกลือ นั่นแหละผมเจอสิ่งนั้น ก็อึ้งดิ แต่ก็ต้องทำความสะอาดเนาะให้มัน สะอาดสะอาด แล้วก็ เวลาทำงานเนาะถ้าทำกะ บ่ายอะไรคือมันเลิก8 ชั่วโมง แต่ผมจะเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบทำเกินเวลา เพราะมันสนุก แล้วก็ได้ดูโปรเซสการทำงาน หลายอย่างด้วยอะไรเงี้ยศึกษางาน ผมจะคนที่ชอบศึกษางานอะไรเงี้ย ก็เลยดูไปเรื่อยๆจน เลิกงาน ก็กลับบ้านพร้อม พี่ ที่ทำงาน กะบ่ายเนี่ย นะฮะ ก็สนุกดีนะฮะ สนุกดี นะฮะ และภูมิใจด้วยนะผมภูมิใจมากที่ผมได้ ครั้งหนึ่งได้ทำงานที่โรงภาพยนตร์ เพราะว่า มันสนุกอะเราได้เห็นคนดูหนังแฮปปี้ก็ดีใจละ เพราะผมเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบดูหนังเนาะ ชอบดูหนังแล้วพอเห็นคนแฮปปี้ผมก็มีความสุขเหมือนกันอะ แล้วผมชอบคุยกับคนอื่นด้วย ก็เลยแฮปปี้ นะครับผม นะแล้วก็อย่าลืม นะดูหนังแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะ ดูหนังแบบถูกลิขสิทธิ์ คนดูแฮปปี้ เจ้าของภาพยนตร์ก็ happy ทุกคน happy นะครับผมนะฮะ ในขณะเดียวกันดูผิดลิขสิทธิ์ก็คนทำหนังจะเศร้าเอานะฮะ เพราะไม่ได้รายได้จากตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์กัน อันไหนที่อยู่ในโรงก็ไปดูในโรงซะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในโรงแล้วก็รอดูในสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์กันละกันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก๊องนะฮะขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรมาเล่าเดี๋ยวผมเล่าอีกนะฮะ นะครับผมเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ See you ครับ